สวัสดีค่ะทุกคนแอนทำคลิปสรุปนะคะว่า หนึ่ง วันที่บานาฮีลนั้นได้เจอได้เห็นอะไรบ้างค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ บริเวณที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้นะคะ เราเรียกว่าเอ่อ French Village นะคะ ก็คือหมู่บ้านฝรั่งเศสค่ะ ที่พลาดไม่ได้ก็คือ Fantasy Park นะคะ ซึ่งเป็นสวนสนุกค่ะ นี่ต้องเดินลงไปตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสวนสนุกนะคะ สวนสนุกที่นี่นะคะเล่นฟรีค่ะ เพราะว่าเราจ่ายค่า cable car ขึ้นมาแล้วก็คือรวมกับเครื่องเล่นที่นี่เลยค่ะ แต่ว่าก็จะมีเครื่องเล่นบางเครื่องนะคะ จะต้องจ่ายตังค์เองค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็มีทั้งเครื่องเล่นของเด็กเล็กและเด็กโตผู้ใหญ่เลยค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะ บริเวณหน้าโบสถ์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงโชว์แบบนี้นะคะ อลังการมากค่ะ หรือว่าจะเป็นร้องเพลงนะคะ หรือว่าเล่นดนตรีค่ะ ส่วนบริเวณลานนะคะ ตรงข้ามกับโบสถ์เมื่อตะกี้นะคะ ก็จะมีการแสดงแบบอลังการนะคะ มาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งรอบการแสดงนั้นแอนจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าพนักงานที่นี่บอกว่ามีเรื่อยๆค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีรถรางนะคะ ให้ทุกคนได้ขี่กันฟรีค่ะ แต่ว่าเข้าแถวยาวมากค่ะ แล้วก็จำกัดความสูงด้วยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะก็จะมีบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีลานเบียร์นะคะ ตรงนี้บริเวณน้ำพุตรงนี้ค่ะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะ อากาศที่นี่จะหนาวมากเพราะว่าอยู่บนเขานะคะ เขาก็จะมีน้ำอุ่นให้อาบแบบนี้เลยค่ะ มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีสระน้ำเย็นด้วย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนสนุกด้านนอกนะคะ อยู่ใกล้กับบริเวณลานเบียร์เมื่อกี้ค่ะ และก็จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสะพานมือหรือว่า Golden Bridge ค่ะ หลายคนนะคะยอมเสียตังค์เพื่อมานอนโรงแรมที่นี่ เพราะว่าอยากจะได้วิวสวยๆ ตอนที่ไม่มีคนค่ะ ผ่านสะพาน Golden Bridge นะคะ ก็จะเจอกับพระพุทธรูปองค์สีขาวตั้งตระหง่านตาอยู่หน้าผาแบบนี้เลยค่ะ ใกล้กับพระพุทธรูปนะคะ ก็จะเป็นลานค่ะ ถ่ายรูปสวยงามคือวิวอลังการเห็นวิวแบบสวยงาม สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะทุกคน คือแต่ละจุดจะมีจุดชมวิวสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ บริเวณใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นการจัดสวนค่ะ คล้ายๆกับสวนนงนุชที่เมืองไทยเลย บริเวณด้านข้างของโรงแรมค่ะ ก็จะเป็น Rose Garden นะคะ คือสวนกุหลาบค่ะ แต่ตอนที่เราไปนี่ดอกกุหลาบยังตุมๆอยู่เลยค่ะ ก็เลยยังไม่เห็นชัดเจนว่ามันสวยขนาดไหนค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เรียงรายสวยงามแบบนี้แหละค่ะ มีทั้งอาหารไทยจีนญี่ปุ่นมีเกือบทุกประเทศเลยจ้า นอกจากวิวสวยแล้วนะคะ เคเบิลคาร์ค่ะก็มีหลายสายนะคะ เราพักที่โรงแรมอยากจะไปที่ไหนขึ้นลงได้กี่รอบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ แอนจะทำแต่ละที่ให้ดูแบบชัดๆกว่านี้นะคะ วันนี้เอาแบบสรุปไปก่อนนะคะ ยังไงขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แอนและก็ครอบครัวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ